ดีค่ะ วันนี้ตามคำขอนะคะ วันนี้เรามาดูนะคะ ทีมงานในส่วนของทีมเพาะพันธุ์นะคะ
กรวยกรองน้ำฟักไข่กรอง
กลวยกองน้ำฟักไข่อ๋อโอเค นี่ค่ะ นี่นะคะ เรามาดูวิธีการทำกลวยกรองน้ำฟักไข่นะคะ ก็ อันนี้อันแรกนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูแบบเร็วๆก่อนนะคะ กลวยกรองน้ำฟักไข่เนี่ยค่ะทำไปเพื่ออะไรคะ
เออ
ทำอันนี้ไปเผื่อได้อะ
แล้ว ใช้
ไว้ป้องกัน ป้องกันไข่กับลูกปลา ไล่ลงไปใน ไล่ลงไปในท่อน้ำทิ้งนะคะ
ป้องกันลูกปลาออก
ใช่ ป้องกันลูกปลาไหลออกไปสู่ท่อน้ำทิ้งนะคะ หรือว่าทางน้ำทิ้งนะคะ เราก็จะใช้เอ่อ ตอนนี้เรียกว่าผ้าโอลอนแก้วใช่ไหมคะ
ข้าวลุงแก้ว
ผ้าโอลอนแก้วนะคะ ก็จะมีความถี่ค่อนข้างเยอะนะคะนี่ค่ะ แต่อันนี้สีก็จะขมุกขมุกขมัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใช้มา หลายหลายรอบแล้วนะคะ อ่า อันแรก
แรงหนึ่งอัน
นี่คือนะคะ ไม่ใช่คบเพลิงนะคะ มันคือ กลวยนะคะ ป้องกันนะคะ เดี๋ยวขั้นขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เริ่มจากนำท่อนะคะ นำท่อขนาดอันนี้ขนาดกี่หุ่นคะ
สามสามนิ้วก็ขนาดสามนิ้ว
ท่อขนาดสามนิ้วนะคะ ซึ่งจะพอดีกับตูดของอ่าถังฟักไข่นะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ อ่าใส่เข้าไป จุกตูดเข้าไปนิดนึงค่ะ จุกปลายของผ้าโอลอนแก้วนะคะ เข้าไปนิดนึง รัดด้วยยางนะคะ รัดด้วยยางดึงออกมานิดนึงนะคะ อ่า แล้วก็ใส่ ใส่กลวยนะคะ โครงกลวยนะคะ เข้าไปค่ะ ดึง ชายกระโปรงขึ้นมานะคะ แล้วก็ผูก เวลาทำความสะอาดผ้าโอลอนแก้วทำยังไงคะพี่
ก็พาไป ซักซักด้วย ผงซักฟอก
อ่านำซักด้วยผงซักฟอกนะคะ แล้วก็ตาก ตากให้ตากตากตากในที่ร่มนะคะ ให้แห้งนะคะ ไม่งั้นก็เอ่อ ไม่งั้นถ้าตากในแดดจัดก็จะกรอบได้ง่ายนะคะ เราก็จะใช้วิธีการตาก บางครั้งก็มีตากแดดบ้าง แล้วก็บางครั้งก็จะตากในร่มนะคะ แต่ที่ในพื้นที่ที่มีลมโกกนะคะ ไม่เสร็จนะคะ ก็จะมีใส่ นี่ค่ะ ยางอีกหนึ่งชั้นค่ะ
เพื่อความ
สองชั้นค่ะ เพื่อป้องกัน นี่ค่ะ ค่ะ ช่วยไปใส่ให้ดูหน่อยค่ะพี่ริ้ว ค่ะ มีการใส่นะคะ
ทำ
อ่า นี่ก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ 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 ไปแบบนี้นะคะ กระบวนการก็คือจะเปิดน้ำจากตรงนี้นะคะ ลงมานะคะ ก็จะเป็นระบบน้ำล้นนะคะ ก็จะล้นลงสู่ ท่อไอตัวกรวยนะคะ ทางทางน้ำออกตรงนี้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ทางทางไงฝากติดตามความรู้ดีๆนะคะ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ